เลือกเครื่องดื่มอร่อยเข้มข้นต้องร้านอินทนิล เขามีสาขาเยอะ เมนูดื่มส้มรับโชคดีที่อินทนิลที่สั่งมา 3 แก้ว 3 เมนูด้วยกัน เมนูแรกนะคะจะเป็นยูซุปั่นให้รสชาติของความหวานอมเปรี้ยวหอมสดชื่นนะคะ ต้องยกให้แก้วนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นสายมัทฉะต้องไม่พลาดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นน้ำส้มคั้นสดเพิ่มมัทฉะช็อตมีความเข้มข้นของมัทฉะนะคะ มีความอร่อยลงตัวกับน้ำส้มสด ตัวสุดท้ายนะคะพลาดไม่ได้เลย คือน้ำส้มคั้นสดนะคะ ตัวนี้มาจากส้มสายน้ำผึ้งธรรมชาติ 100% ให้ความหวานกลมกล่อมและสดชื่นเหมือนทานจากผลสดๆ ช่วงนี้ร้านอินทนิลมีโปรโมชั่นพิเศษวันที่ 24-27 มกราคม 2568 กับซื้อเครื่องดื่มอินทนิลทุกเมนูเย็นหรือปั่น 1 แก้วในราคาปกติ รับสิทธิ์ซื้อเครื่องดื่มแก้วที่ 2 ลด 50% เฉพาะเมนู 12 เมนูดื่มส้มรับปีใหม่ อย่าลืมไปตามกันนะคะ